<sighs> สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ชีวิตในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เอาแน่เอานอนอะไรกับชีวิตได้บ้างตอนนี้ อาจารย์จะบอกนะว่าความหมายไพ่ดี ถึงแม้ว่าสถานการณ์ไม่แน่นอน จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นทำไมต้องแน่นอนอ่ะ ทำไมต้องอยู่ตรงนี้ตลอดชีวิตอ่ะ ทำไมต้องยึดติด ความไม่แน่นอนนี่แหละทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปตามโชคชะตา The Temperance ไพ่ใบนี้การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย สัญลักษณ์ของไพ่ The Magic มันถูกกำหนดไว้เป็นเช่นนั้น ผู้อย่างรู้ ผู้กำหนดชะตาฟ้าดิน มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง หรือหน้าที่การงาน หลายคนเรียนรู้สิ่งใหม่อะไรใหม่ๆ บางคนบอกอาจารย์หนูอยากเป็นหมอดูบ้าง มาเรียนค่ะ อยากเรียนศาสตร์ลี้ลับ อยากเรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ เรียนตัวเลข อะไรอย่างเงี้ย ศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับมากขึ้น โหราศาสตร์ ไสยศาสตร์เด่น หรือบางคนเรียนจบมา ทำงานไม่ตรงสาย จริงๆอาจารย์ว่าไม่เกี่ยวเนาะ อย่าไปยึดติด เอ่อ อย่าไปยึดติดกับใบปริญญา อาจารย์ก็ไม่ได้เรียนหมอดูมา เข้าใจไหม ฉันไม่ได้จบปริญญาหมอดู แต่ฉันก็มาเรียนเพิ่มเอาทีหลัง เพราะฉะนั้นการเรียนจบมาไม่ตรงสายไม่เป็นไร คุณมีพรสวรรค์ ราศีกุมเก่ง ฉลาด ไหวพริบดี ไหวพริบดี บางคนมีโอกาสทำธุรกิจ บางคนทำอะไรที่แบบเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้นะ เพราะว่าราชินีไม้เท้าเนี่ยเก่ง มั่นใจในตัวเอง มีความหวัง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวาย อย่ามาจู้จี้ คนราศีกุมอะไม่ชอบ แต่ตัวเองก็จู้จี้อยู่เถอะ แหม ไม่ชอบอะไรอย่าทำแบบนั้น คือเป็นคนที่รักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิกวุ่นวายขี้รำคาญ ทำอะไรเป็นของตัวเองได้ ธุรกิจส่วนตัวได้ งานอะไรที่มีอำนาจในการตัดสินใจจะชอบ ฟรีแลนซ์ก็โดดเด่นช่วงนี้ทำไปเถอะ เกณฑ์การเปลี่ยนแปลง การเรียนใหม่ เริ่มใหม่ สิ่งใหม่ หรือเปลี่ยนสายเปลี่ยนแนว ได้หมด ลงทุนทำธุรกิจได้ แต่อาจจะต้องย้ายนะ ย้ายทำเล หรือใครทำธุรกิจอยู่แล้วว่าอาจจะมีเกณฑ์การขยับขยาย เชื่อเซนส์ เชื่อลางสังหรณ์ เซนส์แม่นมากนะ ช่วงนี้ลางสังหรณ์ดีนะ อีแมวดำนะจะให้โชคให้ลาภนะ ใครมีแมวดำมาช่วงเนี้ย หรือสัตว์สี่เท้าให้โชคให้ลาภ ความรักเป็นบุพเพสันนิวาส สำหรับคนโสดดีมาก ทำไมถึงบอกว่าดี ก็มันเป็นไพ่ผู้ถูกกำหนดนะ คนเราเป็นคู่กัน ถือคติเลยนะ เปลี่ยนงานรอบนี้อาจจะได้เจอคู่ ย้ายที่อยู่รอบนี้อาจจะได้เจอคู่เดินทาง อาจจะได้เจอคู่คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่แท้จบ แต่คนมีคู่ไม่ดี ไม่ดียังไง รู้เยอะรู้มาก รู้เยอะรู้มาก หงุดหงิดอารมณ์เสียไม่ได้ดั่งใจ บางคนเหมือนไบโพล่าอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แฟนจนงงว่าตกลงวันนี้มึงอารมณ์ไหน อย่างเงี้ย แล้วอาจารย์จะเตือนคนราศีกุมว่า ให้ขีดเส้นใต้นะ คู่ชีวิตคืออะไร เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ได้ทำตัวเป็นคู่ชีวิตนะ แต่คุณอาจจะทำตัวเป็นเจ้าของชีวิต ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นแสดงว่าคุณเจอแฟนที่จู้จี้จุกจิกมันน่ารำคาญ สภาวะน่ารำคาญนะ มันจะมีอะไรจู้จี้จุกจิกวุ่นวาย อยู่ดีๆ ปิดหูข้างหนึ่ง ปิดตาข้างหนึ่ง รู้เยอะก็ไม่ดี รู้มากก็ไม่ดี จำไว้แค่นี้ ไม่ได้บอกว่าเลิกนะ แต่น่ารำคาญ ต่อไปการเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะ เมจิกอะ เมจิกคือพลังวิเศษอะ มูเตรูอะ การมูเตรูช่วยให้คุณรวย เงินทองไหลมาเทมา แต่ แต่ก็ไหลออก ไม่เป็นไร ยังโชคดีที่เงินเรายังหมุนคล่อง ยังโชคดีที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ เพราะฉะนั้นการเงินสภาพคล่องดี วางแผนดีๆ ทุกวันนี้ไม่เดือดร้อนไม่ติดขัด โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ น้ำช่วยได้ ทำบุญถวายน้ำดื่ม หรือบำรุงค่าน้ำค่าไฟ เสริมดวงนะ ใครเก็บเงินไม่อยู่ คือเงินดีนะ แต่ไหลออกเห็นไหม ได้มาจ่ายไป ได้มาจ่ายไปนะ บริหารจัดการการเงินให้มันเป็นระบบวางระบบดีๆ งูกินหาง หน้าเกี้ยว หน้ากระบาด ตัวเนี้ยเสริมเรื่องของความรักได้ด้วย กอดเกี่ยวกันไว้ รักกัน รักใคร่กลมเกลียว นอกจากจะเสริมความรักแล้วว่า เสริมเรื่องของเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือคนที่พบเห็นให้เมตตาเอ็นดูเราได้ด้วย ส่วนเรื่องเงินช่วยให้รวยหรอไม่ใช่ งูกินหางเนี่ยสำหรับคนเก็บเงินไม่อยู่ จะช่วยให้เงินเก็บได้เก็บอยู่ เหลือกินเหลือใช้ไม่หมดไม่อดตาย สำหรับอาจารย์มีติดตัวติดกระเป๋าตังค์แล้วอาจารย์ก็จะเชื่อเสมอว่าหน้ากระบาดทำให้ฉันไม่หมดไม่อดตาย หมดเดี๋ยวก็มีมา หมดเดี๋ยวก็มีมา เพราะฉะนั้นมันมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ แคปหน้าจอนะ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรี แต่ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะ แล้วช่วงนี้แถมธูป คนอยากได้ธูปเยอะอาจารย์ก็เลยสั่งมาพิเศษให้แถมไปเลยนะคะ ไปจุดลุ้นกันเอา แคปหน้าจอค่ะ สองสามเก้า ค่ะ สุขภาพระวังน้ำย่อยและกรดไหลย้อน ส่วนใครมีปัญหาที่เกี่ยวกับไขข้อต้องระวังข้อเข่าไม่ค่อยจะดีแล้วนะ แล้วก็ช่วงนี้วิงเวียน แล้วก็เหนื่อยง่าย บางคนหอบ ดูแลสุขภาพดีๆ เพราะฉะนั้นความหมายไพ่โดยรวมดีแล้ว เปลี่ยนแล้วดีก็เปลี่ยนเถอะ ส่วนใครอยากเรียนอะไรใหม่ๆ ก็ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับใบปริญญานะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ